ค่ะ วันนี้จะลงครัวอีกแล้วค่ะป้าจวน วันนี้จะมาผัดคะน้าหมูกรอบนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีคะน้า มีหมูกรอบ กระเทียมแล้วใส่พริกนิดหน่อย เพื่อจะได้เพิ่มรสชาติว่าให้มีรสชาติที่เผ็ดนิดหน่อย แล้วก็มีซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ สูตรหนึ่ง เห็ดนะคะ แล้วมีน้ำมันองุ่น ถ้าชอบน้ำมันหอยก็ใส่ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะคะ ค่ะ มาตามกันนะคะ กระทะร้อนเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนิดหน่อย พอเหลืองนิดๆ เราก็จะใส่หมูกรอบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ อ่า ใส่หมูกรอบแล้วค่ะ ตามด้วยคะน้านะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยค่ะ โอ้โห กลิ่นหอมเชยชวน คุ้งมาเลยค่ะ คล้ายๆไฟแดงเลยนะคะเนี่ยผักบุ้งไฟแดงคล้ายๆกันเลยค่ะ เติมน้ำสต๊อกนิดหน่อย <coughs> พริก เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบพร้อมชิมแล้วค่ะ ชิมเลยนะคะ อือหือ ข้าวตกไปเลยเนี่ย อืม อร่อยค่ะ หมูกรอบอร่อยมากเลยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปว่าป้าจวนจะลงครัวและทำอะไรต่อไปนะคะ ติดตามทาง YouTube ได้นะคะ ใช้ชื่อว่าป้าจวนพาเที่ยวพากินนะคะ พบกันคราวหน้า ถ้าป้าจวนไปเที่ยวเราจะเอามาลง YouTube ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ